สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dekwat Channel ในวันนี้ผมจะขอพาทุกท่าน เดินทางไปที่วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมเพื่อพาไปชมความงดงามของวัดแห่งนี้กันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วัดกลางบางแก้ว เป็นวัดโบราณเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา หรือสร้างในยุคปลายอู่ทอง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอนครชัยศรี แต่เดิมมีชื่อว่าวัดคงคาราม เพราะว่าติดกับแม่น้ำนครชัยศรี เป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยอดีต ซึ่งจะเห็นได้จากความงดงามของอุโบสถ และภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก อันแสดงถึงฝีมือของช่างในสมัยก่อนครับ สถานที่แรกคือมณฑปครับ บริเวณด้านนอกของมณฑปจะมีความสวยสดงดงามตามที่เห็น รอบๆผนังของมณฑปจะประดับไปด้วยรูปปั้นเทวดาและก้อนเมฆ ประกอบกับการทาสีทองในส่วนต่างๆ ทำให้มณฑปแห่งนี้ดูเป็นมณฑปทองคำที่ตั้งอยู่บนสวรรค์เลยครับ สถานที่ต่อมาคืออุโบสถของวัดครับ อุโบสถของวัดนี้เป็นอุโบสถเก่าแก่ ซึ่งเห็นได้จากบริเวณหน้าบันและตัวอุโบสถครับ ส่วนบริเวณประตูทางเข้าก็มีการสลักลวดลายที่สวยงามไม่แพ้กัน เมื่อเราเข้ามาภายในอุโบสถ เราจะพบกับหลวงพ่อโต พระพุทธรูปหินทรายแดงองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระประธานประจำอุโบสถหลังนี้ ให้เราได้กราบสักการะกันครับ และในส่วนบริเวณผนังและเพดานของโบสถ์หลังนี้ ก็มีภาพวาดจิตรกรรมที่สวยงามมากๆ ซึ่งถ้าหากใครเดินทางมาที่วัดนี้แล้ว ก็อย่าลืมมาชมความงดงามของอุโบสถกันนะครับ สถานที่ต่อมาคือวิหารบูรพาจารย์ ภายในวิหารบูรพาจารย์หลังนี้ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปและรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ ผู้เรืองพุทธาคมถึง3รูป ซึ่งได้แก่หลวงปู่บุญขันธโชติหรือพระพุทธวิถีนายก ในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น หลวงปู่บุญได้รับเกียรติยกย่องว่าเป็นพระนักพัฒนา โดยได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดกลางบางแก้ว กลายเป็นวัดใหญ่วัดหนึ่งในอำเภอนครชัยศรี ใครที่ทุกข์ร้อนมาหาท่าน ท่านก็จะช่วยเหลือ ปัดเป่าทุกภัยนั้นให้ด้วยความเมตตากรุณา แม้ว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนที่จิตใจดี แต่ก็ไม่วายที่จะมีคนเกรงกลัวมาก โดยกล่าวกันว่า ท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจในตัว มีแววตากล้าแข็ง ในตาที่ทรงพลังอำนาจเช่นนี้ อย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยครับ แม้แต่ขุนโจรใจโหด ก็ยังไม่กล้าสู้ในตาท่าน องค์ต่อมาคือหลวงปู่เพิ่ม ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญ ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงปู่เจือครับ องค์ต่อมาคือหลวงปู่เจือ ลูกศิษย์ของหลวงปู่เพิ่ม ซึ่งท่านได้เรียนวิชาเบี้ยแก้จากหลวงปู่เพิ่ม ที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่บุญ ซึ่งหลวงปู่บุญก็ได้ร่ำเรียนมาจากพระประหลัดทองครับ สถานที่ต่อมาคือซุ้มกระโจมแตร ซุ้มกระโจมแตรหลังนี้เป็นอาคารแปดเหลี่ยม ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าสัวองค์ใหญ่ที่ผู้คนนิยมเดินทางมากราบสักการะ โดยเชื่อกันว่าจะทำให้ร่ำรวยเป็นเจ้าสัว เหมือนอย่างชื่อพระเจ้าสัวครับ และนี่ก็คือสถานที่สำคัญภายในวัดกลางบางแก้ว วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเดินทางผ่านอำเภอนครชัยศรี ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชม มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโต และพระเจ้าสัวกันนะครับ ท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้านข้าง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับ ผมและทีมงาน Dekwat Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ